สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหัวชาร์จตัวนี้นะครับ Baseus GaN 5 Pro นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆตัวซีรีส์เนี้ยผมค่อนข้างจะติดตามเขามาเกือบทุกตัวเลยนะ ก็มีตัวแรกของเขาตัว 2 ตัว 3 นะตัว 4 ไม่มี แล้วผมก็กระโดดมาตัว 5 นี้เลยนะครับผมก็ตัวนี้แน่นอนชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์ พอร์ตชาร์จทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับผมตัวนี้เป็นขาแบนสามารถพับขาได้นะครับผมก็เดี๋ยวมารีวิวกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จริงๆเขาต้องมีกล่องนะ แต่เนื่องจากอันเนี้ยผมซื้อมาใช้เองสักพักหนึ่งแล้ว ผมก็เลยทำกล่องหายไปแล้วสำหรับขนาด sizing เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับแล้วก็ผมที่ซื้อตามมาทุกรุ่นนะก็ต้องบอกว่าขนาดของเขาอ่ะจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงทุกรุ่นเลย น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 116 กรัมนะครับถือว่าค่อนข้างเบาเลยครับ sizing เผื่อกะไม่ถูกคิดไม่ออกลองเทียบกับพวกบัตรนะครับก็จะเห็นว่าไซส์เนี่ยความบางของมันนะครับประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่งของบัตรเท่านั้นเองนะเกินครึ่งมาหน่อยนึงนะครับผมถ้าเป็นด้านนี้ก็จะออกมาเยอะหน่อยประมาณเศษ2ส่วน3นะครับผมความสูงก็เนี่ยครับประมาณนี้ประมาณเศษ3ส่วน4ของบัตรนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Baseus แล้วเขาก็จะมีไฟอยู่หนึ่งดวงตรงนี้นะครับเป็นไฟที่เอาไว้บอกว่าไฟเข้าหรือไม่เข้านะด้านหลังก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับ 65 วัตต์ GaN 5 Pro นะมีบอกรุ่นอยู่ตรงนี้ใครสงสัยเพราะต้องบอกว่ารุ่นนี้หน้าตามันเหมือนกันหมดใช่ไหมก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ใช้รุ่นไหนอยู่ซื้อรุ่นอะไรนะครับก็มีเขียนตรงนี้ด้านล่างนะครับที่เป็นขาพับของเขาเนี่ยตัวแบนจะเป็นขาพับได้นะก็จะมีรายละเอียดสเปคต่างๆนี่ครับเขียนเอาไว้บอกครบเลยว่าแต่ละช่องปล่อยไฟอะไรยังไงนะก็ดูง่ายดีครับอันนี้ชอบพอร์ตชาร์จไฟนะครับ3พอร์ต Type C 2 พอร์ต A 1 พอร์ตนะสรุปง่ายๆ Type C ทั้ง 2 ช่องปล่อยไฟ Max ที่ 65 วัตต์ทั้งคู่นะครับผมส่วน USB A นะครับ Max อยู่ที่ 60 วัตต์ครับสำหรับการเสียบพร้อมกันเนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับคือถ้าเสียบ C1 กับ C2 พร้อมกันช่องหนึ่งจะปล่อย 45 ช่องแรกครับ ช่องที่ 2 จะปล่อยที่ 20 นะครับผม ถ้าเสียบ C1 กับ USB C1 จะปล่อย 45 แล้วตัว USB จะปล่อยที่ 18 วัตต์ max นะครับ แต่สมมุติถ้าคุณสลับมาเป็น C2 บวก USB เนี่ยเขาจะปล่อยรวมกัน 2 ช่อง 15 วัตต์แล้วก็มาแชร์กันนะ อันนี้จะมีความแตกต่างคือถ้าจะเสียบกับ USB คุณควรจะต้องเสียบ C1 ถึงจะได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ ส่วนถ้าเสียบ 3 ช่องพร้อมกันเลย C1 45 นะครับ และ C2 กับ USB เขาจะเฉลี่ยกัน 15 วัตต์นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงกันดีกว่า ปึ๊บนี่นะครับอย่างที่บอกเขาจะมีไฟหนึ่งดวงเป็นสีฟ้านะครับ เอาไว้บอกว่าเราเสียบปุ๊บแล้วมีไฟเข้าแล้ว มาเดี๋ยวเรามา test ตัว USB A กันก่อนนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง รองรับการชาร์จเร็วอะไรบ้างนะครับก็รองรับตามนี้นะครับเปิ้ลตัว 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับผมตัว Samsung AFC Huawei FCP รองรับจนถึง 12 โวลต์เลยนะครับผมแล้วก็ Huawei SCP ก็รองรับสูงสุดถึง 40 วัตต์เลยนะครับ QC 2.0 รองรับ QC 3.0 ก็รองรับถึง Max นะครับแต่ว่า VOOC Charge Dash Charge Warp Charge Super VOOC พวกนี้จะไม่รองรับนะครับผมตัว ปั๊ม Express ของ MediaTek ก็จะไม่รองรับนะครับ แล้วก็ไม่มี PD นะครับ ซึ่งเข้าใจได้เพราะว่าเป็นตัว USB-A นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลอง USB-C กัน C1 กับ C2 สเปคเหมือนกันนะครับ ก็รองรับทุกอย่างเลยนะครับ SCP 40 วัตต์ คือเรียกว่าตัว A รองรับอะไรตัวนี้รองรับหมดนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาตัวปั๊ม Express นะครับ 1.1 2.0 รองรับทั้งคู่นะครับ ตัว VOOC Dash Warp Super VOOC เนี่ยไม่รองรับนะ แล้วก็ PD นะครับเป็น 3.0 65 วัตต์ เดี๋ยวมาดู PD กัน ก็จะเห็นว่า PD รองรับนะครับอยู่ที่ 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ 15 โวลต์ 20 โวลต์ แล้วก็ตัว PPS นะครับที่ 3.3 ถึง 11 โวลต์ ก็คือครบครันมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จ Samsung กันดีกว่า มาลองเสียบชาร์จกับมือถือ Samsung กันนะครับผม ตัวนี้รองรับ 45 วัตต์ นี่นะครับ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 นะครับ ก็คือสามารถชาร์จได้ max 45 วัตต์เลยสำหรับคนนำไปชาร์จ Samsung นะครับ ส่วนใครจะนำไปชาร์จตัว iPhone นะครับ ไม่ต้องห่วงตัวนี้รองรับถึง 65 วัตต์ iPhone เนี่ยชาร์จเร็วได้สูงสุดตามสเปคอย่างแน่นอนนะครับ ชาร์จ iPad ก็ได้ รวมถึงสามารถชาร์จ MacBook Air ได้ด้วยนะครับผม ก็ใครสนใจไปดูกันได้นะครับ Baseus GaN 5 Pro ตัวนี้ผมชอบมากเลยเป็นตัวที่ผมเอาไว้พกไปไหนมาไหนเป็นประจำนะครับ ไปเที่ยวไปทำงานนอกสถานที่อะไรตัวนี้ตัวจบมากๆสำหรับผม ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Like กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ